สวัสดีครับ วันนี้ itshowroom จะมารีวิวตัวกล้องติดรถยนต์ยี่ห้อ Anytek รุ่น เอ ที หกหก เอ กันนะครับ จุดเด่นของกล้องรุ่นนี้นะครับ ก็คือเรื่องของรูรับแสงนะครับ ที่มีความกว้างถึง เอฟ สองจุดสอง นะครับทำให้สามารถถ่ายภาพตอนกลางคืนเนี่ยได้ภาพที่คมชัดสมจริงนะครับผม ต่อมาเรามาลองดูหน้าตาตัวเครื่องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆภายในกล่องกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของตัวเครื่อง เอ ที หกหก เอ นะครับผมวัสดุก็ทำมาจากพลาสติกนะครับ เงาสีดำนะครับผมด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็จะเป็นปุ่มนะครับ สีขาวหน้าจอ สองจุดเจ็ด นิ้วนะครับผม เนี่ยสังเกตนะครับว่าเรื่องของเลนส์เนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็นี่ฮะเขียนระบุไว้เลยนะครับว่า เอฟ สองจุดสอง นะครับผมทำให้สามารถถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับ ได้ชัดเจนกว่ารุ่นอื่นๆนะครับผม อุปกรณ์ในกล่องประกอบไปด้วยนะครับ สายชาร์จในรถอย่างดีนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นตัวขายึดกระจกหน้ารถยนต์นะครับ สาย ยู เอส บี และคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม นะครับ ส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้าประกอบไปด้วยนะครับ ตัวโลโก้นะครับผม วัสดุทำมาจากพลาสติกดำเงานะครับ อ่านี่ฮะ ด้านนี้นะครับจะเป็นตัวลำโพงนะครับผม ถัดมาก็คือจะเป็นตัวเลนส์กล้องนะครับ ตัวนี้มีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับผม มีฟังก์ชัน ดับเบิลยู ดี อาร์ นะครับ สามารถถ่ายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ภาพคมชัดนะครับผม ตัวเครื่องด้านหลังประกอบไปด้วยนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ สองจุดเจ็ด นิ้ว ถัดมาก็จะเป็นปุ่มนะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มเมนู ปุ่มโหมดนะครับผม เปลี่ยนโหมดกล้องวิดีโอถ่ายรูปดูย้อนหลัง ปุ่มขึ้นปุ่มลงนะครับ เลื่อนไฟล์ ตั้งค่าต่างๆก็ใช้ตัวนี้นะครับ เลื่อนวันที่วันเวลา ตรงกลางคือปุ่มโอเค ตกลง เริ่มอัด หยุดอัด ก็จะใช้ตัวนี้ปุ่มเดียวนะครับ ด้านบนประกอบไปด้วยนะครับ ช่องเสียบสายชาร์จนะครับผม ถัดมาคือตัวช่องเสียบที่ยึดกระจกหน้ารถยนต์นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว เอ วี in นะครับผม ตัวเครื่องด้านล่างประกอบไปด้วยนะครับ ปุ่มรีเซ็ตครับ ลำโพงนะครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับถัดมาก็จะเป็นตัวไมโครโฟนนะครับผม ตัวเครื่องด้านข้างนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม ตัวเครื่องด้านข้างขวาประกอบไปด้วยนะครับ ช่องเสียบ micro เอส ดี card นะครับ รองรับสูงสุดได้ สามสิบสอง จิกครับ ต่อมานะครับเราก็มาทำการเปิดเครื่องนะครับ เพื่อสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันเลยนะครับ ปุ่มซ้ายบนสุดนี่คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผมเปิดมาหน้าจอก็จะแสดงผลอัตโนมัติก็คือกล้องถ่ายวิดีโอให้เราเลยนะครับ ถ้าเราทำการเสียบสายชาร์จไว้นะครับผม เวลาเราสตาร์ทเครื่องรถปุ๊บตัวกล้องก็ทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาตรงนี้จะเดิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับเรามาลองดูเมนูการตั้งค่าต่างๆของตัวเครื่องกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็คือตัวเมนูตัวกลางนี้นะครับ ตัวนี้คือการเรียกการตั้งค่าเมนูต่างนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองหน้าด้วยกัน คือการตั้งค่าของตัวการถ่ายวิดีโอนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือการตั้งค่าตัวเครื่องนะครับ พวกวันที่วันเวลาต่างๆ เรามาเริ่มอันแรกนะครับ Resolution นะครับ ก็คือการปรับความละเอียดของภาพเนี่ยก็ได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ Loop Recording ก็คือการอัดให้ไฟล์เนี่ยยาวกี่นาทีนะครับ ก็จะมีการตั้ง สอง สาม และ ห้า นาทีนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ สาม นาทีแบบนี้นะครับ มีเมนู Time Lapse ด้วยนะครับ สามารถลองใช้งานกันได้เลยนะครับ ฟังก์ชัน ดับเบิลยู ดี อาร์ นะครับ ให้ on เอาไว้นะครับสำหรับการถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับ ตัวนี้ Motion Detect นะครับ ก็เลือก on หรือ off ได้นะครับ Power off delay ก็คือหลังจากที่เราดับเครื่องรถยนต์นะครับ บิดกุญแจ off ปุ๊บให้มันดับภายในกี่วินาที นี่ก็เลือกไว้ สิบ วินาทีนะครับ Power on delay เวลา start ปุ๊บให้เปิดเลยอัตโนมัติเลยนะครับ หรือว่าจะให้ delay สิบ วิ ยี่สิบ วิ สามสิบ วิ แล้วค่อยเปิดก็ได้นะครับ การอัดเสียงเนี่ยฮะสามารถเลือกเปิดหรือปิดได้นะครับผมตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็นการบันทึกเวลานะครับ ลงไปบนภาพวิดีโอ G Sensor นะครับ ก็ตั้งค่าการตรวจจับแรงสั่นสะเทือนนะครับ เราก็ตั้งไว้ระดับกลางนะครับผม อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าของการถ่ายวิดีโอ ถ้าเรากดเมนูสองทีครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ อันดับแรกก็คือวันเวลา เนี่ยก็ตั้งขึ้นลงแบบนี้ได้เลยนะครับ เลื่อน วันที่เท่าไหร่ก็ตั้งไปวันที่สิบตรงนี้เนี่ยครับ เวลากี่โมงสิบห้า สิบหก ห้าจุดเท่าไหร่อย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็กดโอเคไปเรื่อยๆนะครับ อ่าตั้งเสร็จกดเมนู Plate number ก็คือการใส่เลขทะเบียนรถของเรานะครับ เนี่ยใส่ได้ มันก็จะไปบันทึกเอาไว้กับตัวไฟล์วิดีโอด้วยนะครับ Time Zone ก็ตั้งได้ครับ บวกเจ็ดบวกแปดอะไรอย่างนี้นะฮะ Auto Power Off ก็คือเวลาที่เราเปิดเครื่องนะครับ โดยที่ไม่ได้ชาร์จไฟนะครับ หรือว่าชาร์จไฟอยู่เนี่ย แล้วเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไม่ได้กดเมนูไม่ได้อัด มันก็จะปิดภายใน สาม นาที ห้า นาที สิบ นาที สามารถตั้งได้ หรือว่าจะปล่อยจนกว่าแบตจะหมดเลยก็มาเลือกที่ off แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นการตั้งค่าปุ่มเสียง ภาษานะครับ ตัวนี้รองรับทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย นี่ครับ นี่ภาษาไทยก็มีให้ครบนะครับ แต่ว่าภาษาไทยก็จะมีเป็นห่างๆแบบนี้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับผม นี่ฮะ เราตั้งเป็นอังกฤษเอาไว้ก่อนนะครับ ที วี Mode กับ Frequency นี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ Screen Saver นะครับ ก็คือ เวลาเราถ่ายอยู่นะครับ บางคนตอนกลางคืนเนี่ยแสงเข้าตานะครับ ก็สามารถมาเลือกตรง Screen Saver ได้นะครับ ว่า สามสิบ วินาทีหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องเนี่ยให้ภาพดับไปนะครับ แต่ตัวกล้องยังอัดอยู่นะครับ อ่า ก็หรือจะเลือกเป็น หกสิบ วินาทีแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็มีให้เราเลือกสองอัน สามารถปรับ การชดเชยแสงได้นะครับผม เวลาเราไปถนนมืดๆเราก็สามารถปรับบวกให้ภาพสว่างยิ่งขึ้นได้นะครับ จะเป็น white balance นะครับ ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับผม มี Image Rotate นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตั้งมันนะครับ ตั้งไว้ที่ on ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ มีตัว format mem นะครับ อันนี้ format เอส ดี card ก็สามารถลบข้อมูลนะครับ จากตัวกล้องได้ การตั้งค่าเครื่องเป็นค่า default นะครับ เนี่ยฮะ ก็กดโอเคปุ๊บ การตั้งค่าทั้งหมดก็จะถูก restore นะครับ เป็นการตั้งค่าที่มาจากโรงงานนะครับผม อันนี้ก็เป็นเมนูเบื้องต้นนะครับ ของตัวกล้องนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ จากกล้องถ่ายวิดีโอให้กลายเป็นกล้องถ่ายรูป แล้วก็การดูย้อนหลังนะครับ วิธีการก็คือกดปุ่มนี่ฮะ โหมดด้านล่างซ้ายนะครับหนึ่งที่ สังเกตก็จะกลายเป็นกล้องถ่ายรูปแล้วนะครับ ตัวกล้องถ่ายรูปเวลาใช้ก็กดปุ่มโอเคเพื่อถ่ายแบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถตั้งค่าได้เช่นกันเหมือนกับตัววิดีโอเมื่อกี้นะครับ กดเมนูหนึ่งทีนะฮะ ก็จะมี Image ความใหญ่เท่าสูงสุด สิบสอง ล้าน ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราตั้งค่าเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งปกติเราไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าตัวนี้จะเอาไว้ในรถเป็นหลักนะครับ ก็จะใช้ถ่ายวิดีโอเป็นหลักอย่างเดียวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวการดูย้อนหลังนะครับ เนี่ยฮะ ถ้าเรากดปุ่มโหมดอีกทีนึง เดี๋ยวผมลองย้อนให้ดูอีกทีนะครับ หน้าวิดีโอกดหนึ่งทีกลายเป็นการถ่าย รูป กดอีกทีนึงจะกลายเป็นการดูย้อนหลังนะครับ ก็จะมีไฟล์ทั้งหมด สิบสอง ไฟล์นะครับ ที่เมื่อกี้เราถ่ายไว้เนี่ยฮะ สามารถเลื่อนขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ เนี่ย จะดูไฟล์ไหนก็กดปุ่มโอเค อ่า ใช้เวลาที่เราต้องการไหม ถ้าไม่ใช่ก็กดขึ้น หรือลง แบบนี้ได้นะครับ เนี่ย อ่า สมมติเราลองเล่น จะเล่นไฟล์นี้ก็กดปุ่มโอเคเนี่ยครับ ปุ่มตรงกลาง โอเค เนี่ย เวลามันก็เดินแล้ว เนี่ย สังเกตภาพมันวิ่งแล้วนะครับ แต่อันนี้พอดีรถมันติด เราจะหยุดก็กดปุ่มโอเคเพื่อหยุด จากนั้น นะครับก็จะไปไฟล์อื่นก็กด กดโอเคเพื่อดู นี่ครับ แค่นี้ครับก็สามารถดูภาพย้อนหลัง ผ่านตัวกล้องได้เลยนะครับ หยุดกด หนึ่งทีมันก็จะกลับมาเลือกได้ถ้าเรากดอีกทีนึงปุ๊บ ก็จะกลายมาเป็นกล้องถ่ายวิดีโอเหมือนเดิมแล้วนะครับ ครับเรามาสรุปจุดเด่นของตัวกล้องติดรถยนต์ยี่ห้อ Anytek รุ่น เอ ที หกหก เอ กันเลยนะครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับนี่ฮะตัวกล้องดู เนี่ยรูปร่างหน้าตาดูบึกบึนนะครับสวยงาม เนี่ยรูรับแสงขนาดใหญ่ สองจุดสอง นะครับมุมมองกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับทำให้ครอบคลุมพื้นที่หน้ารถได้เป็นอย่างดีนะครับมีฟังก์ชัน ดับเบิลยู ดี อาร์ นะครับถ่ายได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืน นะฮะหน้าจอใหญ่ สองจุดเจ็ด นิ้วรองรับเมนูภาษาไทยนะครับผม นี่ฮะ ก็ตัวนี้นะครับถือว่าครบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปทรงนะครับฟังก์ชันหรือว่าการใช้งานทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะครับ ก็ใครที่กำลังมองหานะครับตัวกล้องติดรถยนต์นะครับดีๆนะครับทั้งหนึ่งตัวมีการรับประกันสินค้าเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับตัว Anytek เอ ที หกหก เอ ที่ทาง itshowroom มาจัดจำหน่ายตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากตัว เอ ที หกหก เอ ที่ทาง itshowroom มาจัดจำหน่ายเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ